ค่ะสวัสดีค่ะ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ นี่คือดวงของคุณนะคะ โดยหลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธไม่ได้ เพราะเป็นดวงของคุณ คุณต้องดูให้จบนะคะเนาะดูให้จบเข้ามาเลยนะคะ วันนี้พี่หมอจะดูดวงเกี่ยวกับเรื่องการเงินให้นะคะ ดูซิว่าการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ จงอธิษฐานในใจเลย แล้วก็เลือกไพ่ในใจว่าคุณจะเลือกไพ่ใบที่หนึ่งใบที่สองหรือใบที่สามนะคะ เพราะว่านะดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกันพี่หมอเลยทำตัวเลือกมาให้นะคะ ก็สำหรับเรื่องการเงินวันนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งก่อนกันละกัน <coughs> คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งการเงินอดทนหน่อยนะช่วงเนี้ย ค่าใช้จ่ายเยอะหนี้สินเยอะดูกังวลใจดูเหนื่อยใจดูแบบจะไปได้ไหมเนาะจะรอดไหมเนาะสิ้นเดือนนี้ กังวลกวายใจหงุดหงิดใจ ถอนหายใจถอนแล้วถอนเล่าจะหาทางออกทางไหนดีเออปรึกษาแฟนก็โดนซ้ำเติมขอความช่วยเหลือจากญาติก็ดูแบบไม่ค่อยเต็มใจเอ่อโทรหาเพื่อนก็อาจจะเกิดความขัดแย้งก็เลยแบบช่วงนี้ต้องอดทนต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วค่อยประคับประคองแก้ไขปัญหาไปจะดีที่สุดอย่าหวังพึ่งใครถ้าหวังพึ่งใครเกิดความขัดแย้งทันทีพึ่งตัวเองในช่วงนี้อดทนเผื่อๆมันไปก่อนให้มันผ่านไปได้นะยังไงแบบนี้ก็ให้กำลังใจนะคะขอให้ผ่านไปได้ต้องอดทนอย่างเดียวเลยนะค่ะสำหรับคนดูดวงเรื่องการเงินไพ่ใบที่สองที่เลือกในใจนะคะดวงของคุณนี่ คนนี้ใบที่สองก็หนักเหมือนกัน โอ้โหแปลว่าคนมาดูคลิปนี้การเงินค่อนข้างหนักหน่วงช่วงนี้นะและไพ่ใบนี้หมายความว่า นะคุณอย่าใจดีจนเกินไปถ้าคุณใจดีเกินไปคุณจะรับผิดชอบภาระของคนอื่นเห็นไหมนอนมีดอยู่ล่างมีดอยู่บนหมายว่าถ้าใจดีคุณจะเดือดร้อนไพ่ใบนี้บอกหรือบางทีอาจจะใจดีไปแล้วตอนนี้กำลังนั่งทุกข์ใจอยู่โถไม่น่าเลยอะไรอย่างเงี้ยเออไพ่ใบนี้คือรับภาระ แทนคนอื่นเพราะความใจดีความใจอ่อนความขี้สงสารเขาเลยเดือดร้อนอะไรเงี้ยบางทีไปค้ำประกันเขาบางทีอะไรเงี้ยเออก็เป็นหนี้สินเป็นภาระมาให้ช่วงนี้เหนื่อยมากตันมากแต่เขาบอกใจเย็นค่อยเป็นค่อยไปแต่ไพ่ใบนี้ยังถือว่ามีคนรอบตัวคนใกล้ๆตัวช่วยเหลืออยู่แต่ก็อาจจะโดนตำหนิโดนบ่นนิดนึงทำให้ไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ช่วยคุณแต่ก็โดนเยอะอ่ะเออคนใกล้ตัวก็บ่นเยอะแต่ช่วยนะสำหรับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ค่ะตอนนี้มาดูสำหรับคนที่ได้เลือกไพ่ใบที่สามเนาะ ไพ่ใบที่สามนี่ การการเงินใบที่สามบอกช่วงนี้รู้สึกว่า <laughs> ดาบหมดเลยช่วงนี้รู้สึกว่าการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายรายจ่ายเยอะนะแล้วก็รายรายรับก็ น้อยคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเออจะไปรอดไหมเนี่ยไพ่ใบนี้รอดไปเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เหนื่อยหน่อยก็ต้องอดทนนะเพราะว่าช่วงเนี้ยคนได้ไพ่ใบนี้พี่หมอบอกเลยว่าให้ลุยเรื่องงานถ้าการงานคุณดีการเงินคุณดีหนี้สินคุณจะผ่านไปได้แบบสบายๆคุณต้องลุยงานคุณอย่าไปนั่งคิดอะไรกังวลใจเรื่องหนี้ถ้ามันเป็นหนี้ต้องลุยงานพอลุยงานแล้วหนี้มันจะเบาบางมันไม่หมดแต่มันเบาบางนะพี่หมอบอกสำหรับได้ไพ่ใบนี้นะอย่าไปนั่งคิดเรื่องหนี้อย่าไปกังวลใจอย่าไปเหนื่อยเดี๋ยวคุณจะไม่มีกระจิกกระใจทำอะไรเลยแล้วมันจะกลายเป็นหนี้เพิ่มพูนแทนที่จะเบาบางลง ลุยงานหนี้ผ่อนไปก่อน ใช้ได้เท่าที่ใช้อะไรเงี้ยนะ ก็ขอให้ผ่านไปได้นะค่ะสำหรับคลิปนี้นะไพ่ไม่ดีเลยทั้งสามใบแปลว่าคนมีปัญหาเรื่องหนี้สินกันเยอะไพ่เลยขึ้นแบบนี้ พี่หมอก็ขออวยพรให้ทุกคนได้ปลดหนี้ให้มีโชคมีดวงเข้ามา ให้มีอะไรเข้ามาขายของให้มันได้กำไรเยอะๆอ่ะเจ้าหนี้ก็ขอให้ผันผ่อนเจรจาตกลงเคลียร์กันได้คุยกันได้ก็แล้วกันก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนต้องสู้ๆนะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมอก็ต้องขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนชอบพี่หมอกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้กับพี่หมอน้ำหวานนะคะ ขอบคุณค่ะ